ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคย ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นตัวแอป FunDrama นะครับ ส่วนใครที่อยากจะเล่นแอปนี้ก็สามารถทำการคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลย ก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่นะครับ ซึ่งแอปนี้ก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการดูวิดีโอนะครับ ซึ่งจะเป็นวิดีโอซีรีส์จีนนะครับ ซึ่งใครที่ชอบดูซีรีส์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลย ก็จะมีซีรีส์หลายรูปแบบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับเราสามารถหาเงินได้นะครับ ซึ่งขั้นต่ำในแอปนี้ก็คือจะเป็นอยู่ที่ สิบ บาท ซึ่งการถอนเงินก็จะเข้า True Money Wallet ในคลิปนี้ก็จะมาทำการสอนเพื่อนหาเงินในตัวแอปนี้กันเลย หรือว่าหาเหรียญในแอปนี้กันเลย ซึ่งวิธีแรกนะครับ ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าหน้าหลักก็เจอรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้ ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงซีรีส์ไหนซีรีส์หนึ่งก็ได้ หรือว่าจะกดเข้ามาตรงคำว่าแนะนำก็ได้นะครับ ก็คือจะเป็นรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้ พอดีเน็ตช้านิดนึงทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์จีนนะครับ ก็คือเราจะต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับ จะเป็นแถบด้านขวามือนะครับ จะอยู่ตรงกลาง จะเป็นรูปตัวหีบสมบัติก็จะเป็นตัวนี้ ก็คือเราสามารถกดคลิกเข้าไปในตัวนี้ได้เลย พอเรากดคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้ ให้เรานะครับ ดูให้ครบ สองร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ เดี๋ยวผมขอดูให้ถึงเลยดีกว่านะ ตอนนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แล้ว เราสามารถกดปัดวิดีโอได้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถกดดูเลือกตอนอื่นๆได้ก็จะเป็นตัวนี้ดูทั้งหมดนะครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมด เก้าสิบหก ตอนดูฟรีทั้งหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมดูฟรีทั้งหมดเลย ซึ่งแอปนี้ก็ดีนะครับ น่าจะพากย์ไทยทุกคน เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงก่อน
我是来收房租的。
อ้าวทุกคน พากย์เป็นจีนนะครับ แต่ว่าเป็นซับไทย ก็น่าจะดูได้อยู่แหละนะครับ สำหรับใครที่ชอบดูซับไทยนะครับ ตัวนี้ก็กดคลิกเข้ามาเลย พอดีเหรียญครบแล้ว เรากดมาแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าขอรับได้เลยทันทีก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถดูโฆษณาเพื่อรับเพิ่มอีกได้นะครับ ซึ่งหนึ่งวันนะครับ เราก็จะได้รับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งถ้าเราดูโฆษณาเราก็จะได้วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ซึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้รางวัลพิเศษกดดูเลย นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย เราสามารถเพิ่มไปเรื่อยจนกว่าจะครบนะครับ ซึ่งประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบ วัน ประมาณ ยี่สิบ วันทุกคน เราน่าจะทำการถอนเงินได้แล้วนะครับสำหรับตัวแอปนี้ ส่วนวิธีการหาเหรียญต่อไปกันเลย ก็คือจะเป็นในหน้าของการทำงานนะครับ ก็คือตอนนี้ผมอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เหรียญ จะมีประมาณ สองถึงสาม ภารกิจนะครับ ก็จะมีภารกิจอย่างเช่น การเช็คอินรายวันนะครับ เช็คอินวันแรกได้รับวันละ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าเราดูโฆษณา เราก็จะได้รับเพิ่มมาอีก สองร้อยห้าสิบ นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรางวัลกิจกรรม มูลค่าถึง หนึ่งหมื่น เฮ้ย ไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นการรับแต้มจากการอ่านเห็นไหมทุกคน เราสามารถกดอ่านตอนนี้ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อน ซึ่งแอปนี้นะครับ หลักๆเราจะสามารถหาได้อยู่ที่ สาม ตัวด้วยกัน หนึ่ง ก็จะเป็นการดูซีรีส์จีนนะครับ จะเป็นซับไทย สอง นะครับ ก็จะเป็นตัวการทำภารกิจ สาม ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อน ซึ่งการเชิญเพื่อนตัวนี้นะครับ ผมเชิญเพื่อนไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับ ได้รับเหรียญมาทั้งหมดประมาณ หกสิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับ ก็ถ้าตกเป็นเงินก็จะประมาณ สามพัน บาทนะครับ ที่ผมสร้างรายได้ในแอปนี้นะครับ แล้วก็ในตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมการจัดอันดับ ซึ่งที่เราจะได้รับสูงสุดก็คือจะเป็นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็คือประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ สำหรับอันดับหนึ่ง อันดับสองก็ แปดสิบ ดอล อันดับสาม ห้าสิบ ดอล ตอนนี้ผมอยู่อันดับห้าก็จะประมาณ สี่สิบ ดอล ตอนนี้นะครับก็น่าจะถูกแซงแล้วนะครับ ก็ขาดแค่ประมาณ แปดเก้า คนนะครับ เขาก็แซงผมไปแล้วนะครับ สำหรับอันดับหก นี่ขั้นต่ำก็คือจะเป็นอันดับ ห้าสิบ นะครับ เชิญเพื่อนประมาณ ห้า คน เราก็จะได้รับเหรียญมาประมาณ สองถึงสาม เหรียญดอลลาร์นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนสำหรับต่อไปก็จะเป็นของฉันสำหรับการถอนเงินก็กดคลิกเข้ามาตรงคำว่าไถ่ถอนได้เลย ไถ่ถอนตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการถอนเงินขั้นต่ำ สิบ บาทสูงสุด สี่ร้อย บาทนะครับ จะใช้อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านเหรียญสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำ เฮ้ยไม่ใช่การถอนเงินสูงสุด สี่ร้อย บาทนะครับ ส่วนตัว PayPal ก็เหมือนกันนะครับ ขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาท สูงสุด สองร้อย บาท อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติการถอนเงินของผมนะครับ ถอนเงินไปแล้วนะครับ สองตัวจะเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ก็ยังไม่เข้านะครับ ตัวนี้ถอนไปเมื่อวาน แล้วก็ตัวนี้ก็ถอนไปวันพรุ่งนี้ เฮ้ยไม่ใช่วันนี้นี่แหละนะครับ ซึ่งใครที่สนใจแอปนี้สามารถทำการคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลย ก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่ และคลิปนี้ก็จะทำการขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ